สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม Kartrider Rush นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเปิดไอเทมชิ้นหนึ่งชื่อไอเทมว่า Katty Diz นะครับ เราเข้าโรงรถนะครับผม แล้วก็มาที่ไอเทมนะครับ ไอเทมนี้คือรหัส Katty Diz นะครับผม เราสามารถเปิดฟรีได้ทั้งหมด 5 ครั้งต่อวันนะครับ หลายๆคนหรือเพื่อนๆ บางคนยังไม่รู้วิธีการเปิด ผมจะมาสอนการเปิดนะครับผม พอเข้ามาที่รหัส Katty Diz นะครับ กดคำว่าเปิดนะครับผม ซึ่งต้องใช้ไอเทมเปิดนะครับในการเปิดไอเทมชิ้นนี้ แต่เราสามารถเปิดฟรีได้ 1 ครั้งโดยการกดเครื่องหมายบวกตรงไอเทมนี้นะครับ Katty Diz กดเข้าไปแล้วครับ เกมจะทำการสร้างห้องให้เรานะครับ ถ้าเราไม่อยากรอนานเราสามารถเพิ่มบอทได้โดยการกดที่มุมขวาตรง รูปบอทนะครับผม แล้วก็เลือกบอทเข้ามาได้เลยนะครับ เลือกบอทเข้ามา 7 ตัวเราจะสามารถเริ่มห้องได้เลยนะครับ กดเริ่มเกมไปเลยครับผม แล้วเราก็เข้าไปแข่งรถในด่านนี้นะครับ ซึ่งด่านนี้เมื่อเราแข่งจบเราจะได้ไอเทมชิ้นหนึ่งมาเพื่อในการเปิดไอเทม Katty Diz นั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าด่านนี้จะมี ด่านเป็นยังไงบ้างนะครับ ลุยกันเลย ซึ่งเราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับไปจนจบนะครับ บอทมันไม่เก่งมากนะครับ ผมขับไปเล่นๆก็ได้ครับ เป็นการฝึกด่านนี้ของเราไปด้วยนะครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าบอทไม่สามารถแซงเราได้เลยนะครับ ถ้าเราขับดีๆยังไงก็ชนะง่ายๆครับ ไม่ยาก ครับไปเรื่อยๆเลยครับ อุปสรรคของด่านนี้ก็มีไม่เยอะนะครับ จะมีแค่ตรง เมืองนี้ครับ มันจะพลิกไปพลิกมา เราก็ต้องกะจังหวะดีๆนะครับ เพื่อเร่งความเร็วไปในจังหวะนี้ ถ้าพลาดเราก็จะตกลงไปหรือว่าโดนชนได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ถ้าพลาดจะเป็นอย่างนี้ครับผม เราก็ต้องรอจังหวะดีๆนะครับ แล้วก็เล่นไปต่อ นี่ครับ เราแซงบอทมาแล้วครับ ทั้งหมด 3 รอบนะครับ นี่รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าใครกลัวพลาดก็ออกขวาได้นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ พอถึงตรงนี้ถ้าใครกลัวพลาดออกขวาได้เหมือนกันนะครับ แต่เสียเวลานิดนึง ก็ค่อยๆหาจังหวะดีๆไปก็ได้ครับ แล้วก็ใกล้ครบ 3 รอบแล้วนะครับ เข้าเส้นชัยไป นี่ครับจะเห็นว่าเมื่อเราจบการแข่งขันเราจะสำเร็จการแข่งความเร็วในหลายคนในด่านนี้นะครับเราจะได้ไอเทมชิ้นนี้มาเพื่อเปิดฟรี 1 ID สามารถเปิดได้ 5 ครั้งต่อวันนะครับกดเข้ามาเล่นด่านนี้ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมเล่นกับบอทก็ได้นะครับไม่ยากครับผม เรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราไปกดไปดูไอเทมของเรานะครับ นี่ครับกดเปิดเราจะสามารถเปิดฟรีได้1ครั้งนะครับเราสามารถทำได้สูงสุด5ครั้งต่อวันแล้วก็ขับทั้งหมด5รอบพอครบ5รอบค่อยมาเปิดทีเดียวก็ได้โอเคครับหลังจากแข่งจบ5รอบแล้วนะครับเราก็มาดูกันดีกว่าว่าไอเทมชิ้นนี้สามารถเปิดได้ไอเทมอะไรกันบ้างนะครับผม ก็จะมี katty diz ถาวรนะครับเป้ตูดแมวถาวรนะครับรอยดิฟอุ้งเท้าถาวรนะครับป้ายดิสถาวรและก็ที่คาดผมฤาษีถาวรนะครับผมตัว katty diz นี้นะครับเป็นตัวดิสใส่ชุดแมวนะครับมีความน่ารักแล้วก็หลายๆคนอยากได้นะครับถ้าเราโชคดีเราก็จะเปิดได้ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมเป้ตูดแมวเป็นเป้ตูดแมวของ katty diz นะครับน่าใส่แล้วมันก็จะมีความเข้ากันกับตัว ละครตัวนี้มากเลยนะครับผม ส่วนไอเทมอื่นๆก็สามารถเปิดฟรีได้นะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้ถ้าจะเปิดต้องใช้ตัวถอดรหัส L ในการเปิดนะครับแต่ว่าเราสามารถเปิดฟรีได้โดยการแข่งด่านที่ผมว่าไปเมื่อกี้5ครั้งต่อวันนะครับก็ยังไงถ้าว่างๆก็มาแข่งด่านนี้ได้นะครับกดตามที่ผมบอกได้เลย ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับน้องๆคนไหนแล้วก็เป็นมือใหม่ที่เข้ามาเล่นนะครับดูคลิปนี้จบถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ